เมื่อความพยายามล้มเหลว ก็เปลี่ยนเป็นคำดูถูก
ในสวนองุ่นที่อุดมสมบูรณ์ สุนัขจิ้งจอกหิวโหยวิ่งช้าๆมาในสวน กลิ่นหอมหวานขององุ่นสุกฟุ้งไปทั่วอากาศ ท้องของสุนัขจิ้งจอกส่งเสียงโคกคาก ซึ่งบ่งบอกอย่างชัดเจนถึงความหิวโหย ใต้ต้นองุ่น สุนัขจิ้งจอกหยุดนิ่งและจ้องมองไปที่ผลองุ่นที่อวบอิ่มและเป็นมันเงาด้านบน สุนัขจิ้งจอกกระโจน พร้อมกับเหียดขาออกไป เพื่อเก็บผลองุ่น มันกระโจนอีกครั้งด้วยความพยายามที่เพิ่มมากขึ้น แต่ก็ไม่ถึงผลองุ่น ความหงุดหงิดเพิ่มมากขึ้น เมื่อความพยายามของสุนัขจิ้งจอกไร้ผล มันพยายามกระโดดจากก้อนหินที่อยู่ใกล้ๆ แต่ก็ไม่มีประโยชน์ สุนัขจิ้งจอกนั่งหายใจหอบอย่างหนัก มันได้แต่มองดูเถาองุ่นด้านบนด้วยความท้อใจ ความรู้สึกโกรธและความผิดหวัง ปรากฏบนใบหน้าของมัน สุนัขจิ้งจอกพ่ายแพ้ จึงยืนขึ้นแล้วเดินออกไป โดยทิ้งองุ่นที่น่ากินเอาไว้ข้างหลัง สุนัขจิ้งจอกหันไปมองเถาองุ่นแล้วพูดว่า
องุ่นพวกนั้นคงจะเปรี้ยว ฉันไม่จำเป็นต้องกินมัน
สุนัขจิ้งจอกเดินจากไปด้วยความผิดหวัง แต่มันไม่ยอมรับความจริง มันพยายามพูดปลอบใจตัวเอง
ฉันไม่ได้ต้องการองุ่นนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องกินมัน
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหาข้ออ้างในความล้มเหลวของตนเอง ควรยอมรับความจริง
ถ้าน้องๆชอบนิทานสนุกๆแบบนี้ รบกวนกดติดตามช่องพี่เจี๊ยบด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ